เอาแล้วนะครับ <coughs>
อยากจะทดลองดูว่ามันแม่นขนาดไหน
วันนี้ก็เป็นไข้นิดหน่อย
กะว่าเดี๋ยวจะ
และ เรามีเพชรอยู่สิบเก้าเพชรพอดีเด๊ะๆนะครับ
คลิปหนึ่งที่เราจะทดลองใช้งาน
ผมก็
สลามช้างสามารถ
จะมาให้ทุกคนคอมเมนต์ว่า
ปิดได้เลยนะว่าโอกาส ถ้าไม่โชว์สลาม
จะซื้อคุกกี้ตัวไหนดีนะครับ
คืออะไรนะครับ
ใจ
คือในสลามมันจะเกิด
จะให้ผมซุกี้ ซื้อคุกกี้ตัวไหนครับ
จากตัว
แต่ใจใจแต่ใจของผมนะ อยากจะซื้อตัวนี้เนี่ยนางฟ้าเอาขนนกมา แต่
เฮ้ย
อีกใจนึงก็อยากจะได้ อืม
เฮ้ยไม่โดน
อยากจะได้แต้ม ก็คือต้องซื้อ
หวยได้ก็สอง
ตัวจดหมายหรือตัวนี้ที่ให้แต้มได้ดีนี้
ขอบใจมาก
แต่ผมว่า คุกกี้นางฟ้าเวลสามสิบถึงเราจะซื้อมันได้ เราก็อาจจะ สามารถซื้อตัวพวกนี้ได้นะ
คือไอ้ สลามที่เกิดในสลามช้างเนี่ยแม้แต่ว่ามันไม่มีตัวของมันหรือว่ามันจะเกิด
งั้นก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าจะให้ซื้อตัวไหนนะครับ
ที่อื่นก็ได้ที่ไม่ใช่สปอนแต่ว่าต้องมีความต้องมีที่แข็งมีอะไรอย่างเงี้ยคือพอเรา
งั้นก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ